สบายดี มื้อนี้เนาะสิมาพากันมาเบิ่งเห็ดเนาะ ส่วนก็คือเห็ดของเฮา สั่งซื้อได้เลย อันก็คือเห็ด เราสิได้เก็บไปขายแล้ว อันก็คือเห็ดกำลังป่งดอก นี่ นี่ สิมีเห็ดหลายต้นนำ นี่ มีแต่เห็ดเนาะ นี่ก็คือเห็ดของเฮา อ่ามาเบิ่งกันเลย อันก็คือเห็ด เห็ดหลาย เอาไปต้มเอาไปแกงก็ได้ นี่ดอกใหญ่ๆ นี่ตามมาเลย นี่ก็คือเห็ด นี่ มาเบิ่งกันเลย นี่มาเบิ่ง เห็ดเต็มไปเลย มาเบิ่งกันได้เลย มาเบิ่งเลย พอถ่ายเห็ดตัวนี้แล้วเราไปถ่ายเห็ดอีกคอกหนึ่งเด้อ ไปตามกันเลย ตอนนี้เรามาถึงเห็ดคอกเห็ดที่สอง มันบ่หลายปานใด มาเบิ่งกันเลยเด้อ นี่ก็คือเห็ดของเฮาเนาะ มาเบิ่งกันเลย นี่คือเห็ดของเฮา เราจะเอาไปขายได้เงิน เนาะ มาเบิ่งกันเลย ตามมา อ่า มาเลย อ่า ตอนนี้เราก็ยัง ถาก่อนเนาะ นี่เบิ่งกันได้เลย มีแต่ดอกงามๆ ต้มกินก็แซ่บ แกงกินก็แซ่บเนาะ เออ นั่นก็คือบ่วงเขี่ยเนาะ เราสิเขี่ยให้เบิ่งเด้อ บ่วงเขี่ยออกเด้อ นี่เราก็ มาเบิ่งนำกันได้เลย นี่ คือเห็ดของเรา หลายเลย เบิ่งกันได้เลย นี่ หลาย มากๆเลย อืมมาเบิ่งกันเลย อ่ามาเบิ่งกันได้เลยเนาะ มา มาเบิ่งนำกันเด้อสั่งซื้อได้เลย พร้อมขายทุกมื้อทุกเว็น ขายทุกมื้อเนาะ มาเบิ่งกันได้เลย อ่า มาเบิ่งกันได้เลยเนาะ อ่านี่ แต่ดอกใหญ่ๆเลย คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย พอส่ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่